สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน คนสวยมายังวะ
น้องเสือโทรศัพท์อะไร
<coughs> โทรศัพท์เก่า
สิมาหาว่าจะไปหาเฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง
เลยชวนยายไปหาเบิ่งเฮ็ด
แม่นทำสิมีเฮ็ดนะกบคากด้วย
<laughs> ต้องขึ้นมาเทิงดีกว่า
เป็นพระเจ้าบุญยายท่านสิมีเฮ็ดล่ะ
อีเมลเราผักกระปูอยู่
เออว่ากู
ตัวบ่อยากกระปูติ
เออ
ก็เรียกว่าอยากเปล่านะไหม เต็มกับคุบังไง
บ่อยากจ้าซะ
<coughs> ซ่านเหรอ
ปลาติดขา ปลาปลาลูกปู
เฮ้ย
ลูกปู
พบกันสนั่นพันพื้น
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องเห็ดกระปูมื้อนี้เห็ดปลาแดก
คนสวยมานั่งเบิ่งพ่อใหญ่พามเล้าตอกพี่น้องเอ้ย
เคยเห็นพี่น้องแล้วตอบ
เออโตบ่เคยเห็นหน้าจักตอกนะ
แม่นเป็นแบบใด
มันก็ได้น้อยเฮ้ยบ่าวซีนนท์บ้านนาเอาขึ้นมาให้แม่น <coughs> เพิ่นเอาขึ้นมาให้พ่อใหญ่พาม
เฮ็ดแต่เป็นอะไร
อืม
พี่น้องเราจะตักตอบบ่ว่า
น่าจักตอกเฮ้ยมันก็ขากอยู่ได้เนาะพ่อมือเดียวเบิดลำหนึ่งเนาะ
ว่ายังไง
บ่พอมือเฮ้ยเอ้ย
ว่าไป
อันนี้แหละตัวจังขาเบิ่งให้อีพ่อจักให้ตัวเบิ่งแทงจวดแทงจวดโลด
เออทำผ่ามาสีสะเนาะ
โอ้ยคันผ่านะต้องมาเร่งอีกนี่มันบ่ได้ยากเร่ง ตัวถาเบิ่งเคยน่ะเราเอาไปนะข้าวเดียวนะเราเกียนไว้อยู่ฮะปกติลำหนึ่งนี่เป็นเท่าไรเป็นมื้อช่องมื้อเนาะพ่อสองสามมื้อลำหนึ่งนะ
แต่มือก็สิไปเกี่ยวของน้องดำสอนใส่น้องดำ
เออน้องดำสิเกี่ยวเขาแหละ
เออเพิ่นจะมือว่านเด้
เออ
เขาขับมากินเด้
เออ เขาเกี่ยวเขาเลยเนาะ
เออ
แม่เขาไปถาตอดเกี่ยวเขาเลยได้
เออ
เขาไปถาตอดเกี่ยวเขาใหม่เลยได้
ทำไมแล้วก็
เขาบ่ได้ไปเอาอันเขาบ่ได้ไปคอมาเห็นมากะลามเนาะ
นั่นน่ะ
กินข้าวใหม่แน่
เออ
<coughs> เขากินแล้วได้แม่
โอเคไว้พวกจะเบิ่งเด้
เกียนไว้เดี๋ยวก็อยากเบิ่งเด้ว่าจ้ะจักหน่อยเฮ้ยอดใจรอซาจอยไปเล่งพ่อใหญ่พามนะพี่น้องเอ้ยอยากเบิ่งพ่อใหญ่พามมันจักตอก <laughs> เกียนไว้เดี๋ยวก็อยากเบิ่งเด้ว่าจ้ะ
อยากเบิ่งพี่น้อง
เขาก็ล่มเบิดพ้นเมื่อคืนนี่โพดว่าพ้นพ้นแท้พ้นว่ามื้อนี้เฮาก็วางแผนกับเบาใจเนาะพี่น้องว่าสิไปบ้านน้องดาว แต่ว่าผิดหวัง เพราะว่ายายเงิงโทรไปหาแม่น้องดาวว่าหนูหน่อยบ่สบายนักว่าซั่น
เอาไปโรงหมอสวรรค์
เช้าขึ้นสวรรค์พุติแม่ ป้าโธ่
พาไปยัง
น้องดาวหั่นเด้น้องดิวน่ะ บ่สำบายนักเช้าขึ้นโรงหมอสวรรค์โรงหมอใหญ่ผู้เดียวนี่นะ
โอออกมานี่
เออผู้หาก็ออกนี่
ว่าไป
อืม
คือมันก็แค่แห้งอยู่ตัว
มัน ขอโทษนะพี่น้องมันขี่ไล่บ่เศร้าเฮ้ย แล้วก็ขยุกอีแม่เอ้ยตั้งแต่มือเฮาไปนะเฮาก็ว่าเด็กน้อยพี่ช่างเพิ่นคือนอนขยุกแท้ เป็นดงดงแม่
บ่จักสิจัก อันนั้นแหละแม่กำเนิด
เพิ่นว่าบ่มีไผจวดมันห้วยเฮาว่าเฮาบ่เคยเห็นเด็กน้อยนอนขยุกแฮงปานนี้นะเฮาว่า เวลามันสิหลับน่ะจนตึกตึกแม่เอ้ย ป้าโธ่เฮาว่า
บ่มีไผตรวจนะบ่ตรวจเอง
น้องอันน้องดาวบ่สำบายนักพี่น้องเอ้ยตะกี้เฮาว่าสิไปมื้อนี้ว่าสิอั่นเอาเงินไปอั่นมอบให้เพิ่นหั้นแล้วที่ผู้ใหญ่ใจดีอั่นสายคูโน่เพิ่นฝากมาให้หั้นแหละพี่น้อง แม่ทั้งสี่ท่านทั้งเมืองนอกคูโน่เพิ่นเอาเข้ามาให้มื้อนั้นแล้วก็สมทบกับเงินอ้ายทางกรุงเทพเพิ่นฝากมาให้เนาะ 1,000 บาทว่าสิเอาไปให้โทรไปเพราะว่าหนูน้อยบ่สำบายสิเอาไปอั่นเจ้าขึ้นโรงหมอใหญ่โรงหมอแขวงสวรรค์พู้นเฮาก็เลยยุติ การสิไปเนาะรอเพิ่นลงมาเฮาจั่งสิไปพอดีมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย พอดีหนูน้อยลงมาแต่โรงหมอ จั่งสิไป
เออมียังใช่
หึ
ใช่ปะ
ผู้ชาย
อืมก็เบิ่งมันเศร้าก็ไม่ยิ่ง
ผู้ชายเฮ้ย เพิ่นไปเบิ่งหมอน่ะวันใดก็แม่ว่าพ่อมาบ่
มันจะนั่งได้ข้อแห้ง
พ่อมาหาพ่อมาเยี่ยมมายาม
เออ เรื่องกัน
พ่อน่ะก็ตายเลยแหละ ว่า
ตายแต่ ลูกเต้ายังนายดองแดงฮักเอาผัวบ่
อืม
เอาผัวเพิ่นหาก็ ถือผ้าอีกเดือนหนึ่ง
เออว่าพ่อมาหาเนาะมาตองมาซูนต้องไปตองเด็กน้อยอีกแล้วนี่ก็ดิ
บ่แม่นนะว่าน้องเจ้าบ่ได้มาเฮือน เจ้ามาอยู่เนี่ยนะ
เออ
มันผิดจะได้
เขาบ่ได้เอามาเฮือนเนาะ
อืม เจ้าบ่ได้ พละพี่จ้าง เพิ่นนำได้
อืมพ่อนำพี่น้องเอ้ย <coughs> มาตองมาซูนหนูน้อยเช้าขึ้นโรงหมอใหญ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราสิโทรถามอาการอีกบ่แล้ว
อืม
ว่าเป็นจั่งใดมื้อนั้นเฮาแปลกอยู่มื้อเฮาไปน่ะมันขยุกแฮงอีหลีแม่เอ้ย
อืม
เอาผ้าห่มบักหนักๆปกก็ยังขยุกเด็กน้อยๆก็ดิ
อันนั้นแล้ว อันเพิ่นจังว่านี่อย่าไปตัวที่ ของบ่ไปแบบบ่ไปอันนี้มันหากโรคไวรัสก็จำเป็นเนาะเฮาก็เว้าเนาะ
แม่นหั้นแหละ
เมื่อบ้านเมื่อเมืองบ่ได้
แบบว่าแม่น้องดาวน่ะเพิ่นตาดำบ่ได้แต่งมาเฮือนหั้นนะพี่น้อง ผัดฮีตคองทางนี้ผัดถือเนาะพี่น้องสมมุติว่าถ้าบ่ได้แต่งมาเฮือนแล้วเสนอใจไปเองบ่ได้ครอบได้ว่านพ่อแม่หั้นนะเว้าง่ายๆพี่พ่อพี่แม่เนาะ
อืม อืม ผีพ่อเลยนำน่ะเว้าแจ้ง
พี่พ่อนำบัดนี้เว้าแจ้งพี่น้องเอ้ยนำแล้วมาตองมาซูนของบ่ได้เอามาเฮือนเนาะ
อืม
อันแม่น้องดาวเพิ่นมาอยู่นำผัวเด้แบบ
มาอยู่ว่า เมื่อบ้านบ่ได้ครอบโรคไวรัสก็แม่นื
อ ม
ก็เขาก็ว่ามาสิเมื่อหั้นแหล้วฮะเขาบ้านไทบ้านบ่ให้เมื่อ เขาย่านโรคย่านภัยย่านเอาโรคเมื่อใส่บ้านเขาเขาบ่ให้เมื่อ
อืม
แต่แท้แม่น้องดาวก็บ่ได้อยากมาอยู่ดอกนั่นนี่
อืมๆ
เมื่อบ่ได้เขาบ่ให้เมื่อคันสิเมื่อแล้วเขาสิไม้สิ3 ล้าน แล้วเมื่อบ่ได้บ่มีเงินไปเสีย
บัดนี้เพิ่นบ่ได้ครอบได้ว่านพี่พ่อพี่แม่ทั้งนั้น
อืมอืม
เพิ่นก็เลยมาไต่มานำ
อืมมาไต่มานำ หักขี่นะไข่นี่แหละเพิ่นเว้านำพ่อเพิ่น
อืม
นั่งแต่นอนขยกนอนขยกก็ไปเป่านะแม่ว่าไปมันสิเศร้าบ่วะก็บ่ไปเป่า
อันดีหั้นแหล้วเนาะแม่เด็กน้อยเนาะ
แม่กำเนิดได้หั่นว่ะ บอกเพิ่นน่ะเด้ เอาไปไปกวดเบิ่งคันมันบ่นี่ได้ก็ไปเป่าโลดว่ะ
คันเป็นอันนี้ก็อันนั้นย้อนเด้อเนาะแม่เนาะ
โอ้ย เอาแน่ได้ แม่สิได้ จักหน่อยก็เห็น
สาวจ้อยก็มานั่งรออยากเบิ่งพ่อใหญ่พามจักตอก
จักหน่อยจักหน่อย
อืมมันเป็นแนวนี้นี่เองเนาะแม่
หัวเอาแน่ได้ พ่อแม่นี่บ่แม่นสิทันได้ทันไปทันเฮ็ด หากเขาเมื่อบ่ได้ก็คอก
บอกครอบเนาะให้เพิ่นเข้ามุกเข้าใจ
อืม อืม
บ่พึ่งให้มาไต่มานำโควิดเบิดจั่งสิเมือ
อืม ถ้าเมื่อได้ก็เมื่อ ก็แน่นั่นแหละ
อื ม
เจ้าเฮ็ดบ่รอดนาทีจักหน่อยตายซื่อๆ
อันดีติแม่
โอ้
อันดีแล้วเนาะเฮ็ดบ่หลอน
ขอเพิ่นเมื่อบ่ได้ถ้าเมื่อได้เฮาสิเมื่อโลด
อืม
บ่ให้ตายให้นำอีพ่อเอ้ยนี่น่ะนี่เขาเว้า
ซั้นสิมีฮีตมีคองฮีตบ้านคองเมืองเนาะ
อืม อืม
อันคือกันแหละ ฮีตพ่อคองแม่
อืม
เพิ่นก็ไต่เพิ่นก็นำว่าลูกกูไปไสคือบ่มาอยู่เรือนอยู่ซานของตอนเอากันบ่ได้ครอบว่าสิเอามาอยู่เรือนเนาะ
อืม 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 เพิ่นนำได้เห็นว่าตายเลย สิว่าบ่แม่นเป็นผีบ่ สิเฮ็ดไปโลโลเลย
ตายไปก็เพียงถ้าบ่เห็นเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็อยู่อีกโลกใบหนึ่งแม่นบ่แม่
มันก็มีผู้โตเผาของมันมี32ขวัญ โตไปก็มีโตอยู่ก็มี
อืม
โตเผาลูกเผาเต้าก็มีมันหลายขวัญ
อื มอันนี้ติแม่ คนเฮาหั้นใด
เออโตเผาอันผีประสาทน่ะควรอีหยังล่ะควรกระดูกจะบอก
เออเผาผีประสาทน่ะควรกระดูก
เออควรกระดวด
ควรกระดูก
เออกระดวดก้นน่ะ
อืม
เป็นผีเผาอยู่ในผีประชานั่นในกองพรนั่นจักระบอก
เออ
มันหลายขวน
ขวัญไปเกิดเด้ซะ
32ขวนหรือขวนหัวมกขวนหัวใจขวนหัวขวน แขนขวนขามันมีเบิดขวนสุขวน จะได้สิว่า32ขวน
อืมขวัญผมเนาะ
มันก็เบิดสุดนี้ ก็จะว่า
ขวัญคนก็มีเนาะแม่
ไปใช้ ก็จะว่าไปใช้หาหอกคอก
อืม
บัดเป็นมากมันยาก
อืมคือแนวนี้แหละน่ะนี่ แล่นวิ่งเต้นสนั่นเลยเด้บัดนี้
เต้นก็เต้นไปซื่อๆเลยแหละเต้นเลยแหละ ทำบ่ชอบตัวนี้ ไปก็ไปเสียเงินซื่อๆเลยแหละ ห้องขี่ก็ไข่อย่าได้เพิ่นว่านำพ่อเพิ่น ก็โตเสดิร์ดกับ มันก็ อันนั้น แม่กำเนิด
อืมไปเป่าไปเฮ็ดให้มันถูกต้องมันก็เซาไปโรงหมอก็ไปเสียเงินซื่อๆเนาะคันเฮ็ดบ่ถูกต้อง
แม่ เออ อืม อืม ไปเป่าไปเพิ่น
เฮ็ดบ่ถูกก็คือโรคนี่แหละกินยาบ่ถูกก็ซะว่าเพิ่มโรคซ้ำ
มัก เออ อืม
อันนี้ก็คันแม่น้องดาวไปถูกก็ น้องก็เซา
เอา อืม ครอบมันอันนั้นแหละกระเป๋าแม่กำเนิดนำแล้วก็ สุด
อืม
เช้า
คันไปบ่ถูกเด้แม่
หัว นี่ จังไงก็ตาย เห็นบ่ซานวลไปนอนจักเทื่อจ้ะ
อืม
ยังมาเศร้าเลย
คลิปนี้ก็พรคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมสบายดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิโทรถามข่าวใหม่
อืมสบายดี